ขอนอบน้อมแด่พระรัตนตรัย ขอกราบพระเถรานุเถระเพื่อนสาธมิกทุกรูปนะครับในการกล่าวธรรมกล่าววินัย เชิญพรญาติโยมสาธุชนทุกคนทุกท่าน วันนี้ก็ เป็นวัน ที่ 5 ธันวาคม พุทธศักราช 2566 ตรงกับวันแรม 8 ค่ำเดือน 12 ก็เป็นวันที่เราท่านทั้งหลายได้มีโอกาสเจริญกุศล ปรารภ วันคล้ายวันพระบรมราชสมภพของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร ที่ เราหลายคนหลายท่านได้มีโอกาสระลึกนึกถึงคุณของพระองค์ ที่ได้ทรงทำให้แก่ประสบนิกรชาวไทย และบุคคลที่มีส่วนได้รับรู้เกี่ยวกับศาสตร์ของพระราชาต่างๆและได้นำไปประยุกต์ใช้ให้เกิดประโยชน์ตามสมควรแก่สถานที่ณโอกาสนั้นๆนั่นก็ถือว่า วันนี้ก็เป็นวันที่ มีผู้กระทำความดีก่อน และผู้ที่ระลึกนึกถึงคุณของผู้ที่กระทำอุปการะแก่ตนมาก่อน เราจะกล่าวได้ว่าผู้ที่ มี อุปการะก่อนกับผู้ที่รู้คุณและตอบแทน ก็เป็นบุคคลที่หาได้ยากในโลก พระผู้มีพระภาคเจ้าของเราก็ได้ตรัสแสดงไว้ ในบรรดาบุคคลผู้หาได้ยากในโลก หนึ่งในจำนวนนั้นก็คือ บุพการีบุคคล บุคคลที่สองก็คือกตัญญูกตเวทีบุคคล เราอาจจะเป็นบุคคลที่หาได้ยากในโลกถ้าเรามีคุณสมบัติ ข้อใดข้อหนึ่ง ในฐานะที่เราเป็น พ่อเป็นแม่ที่มีอุปการะต่อ บุคคลผู้เป็นลูก เราก็ชื่อว่าเป็นบุพการี ส่วนถ้าหากว่าใครก็ตามเป็นลูกเป็นหลานหรือเป็นศิษยานุศิษย์ของใครคนใดคนหนึ่งหรือได้รับอุปการะจากใครคนใดคนหนึ่ง และรู้คุณของบุคคลนั้นและทำตอบแทน ผู้นั้นก็ชื่อว่าเป็นบุคคลผู้หาได้ยากประเภทกตัญญูกตเวทีบุคคล ที่บอกว่าหาได้ยากก็เพราะว่าไม่ว่าจะยุคใดสมัยใดก็ตามใครที่มีจิตใจเอื้ออารีต่อบุคคลอื่นนั้น ก็มีอยู่แต่เมื่อเทียบเคียงกับบุคคลผู้ไม่มีจิตใจเอื้ออารีต่อบุคคลอื่น ก็มีน้อยกว่าจึงชื่อว่าหาได้ยาก บุคคลผู้รู้คุณของบุคคลอื่นและทำตอบแทนก็มีอยู่ แต่เทียบถึงบุคคลผู้รู้คุณของบุคคลอื่นและตอบแทนก็น้อยกว่าจึงชื่อว่าหาได้ยาก นั้นในโลกใบไหนก็แล้วแต่เมื่อมีการอยู่ร่วมกัน ก็ต้องมีปฏิสัมพันธ์ต่อกัน จะในฐานะใดก็ตาม ก็มีความเกี่ยวข้องกัน แม้บางคน จะถืออีกคนหนึ่งว่าเป็นศัตรู แต่ถึงกระนั้นการดำเนินชีวิตของเขา ก็ต้องเป็นไปกับบุคคลที่ตนเองถือว่าเป็นศัตรูนั่นแหละ ตรงกันข้ามบุคคลใดก็ตาม ที่เห็นบุคคลอื่นเป็นมิตร เป็นผู้ที่คอยชักนำเป็นผู้ที่คอยตักเตือนบอกกล่าวแนะนำในสิ่งที่เป็นประโยชน์ การดำเนินชีวิตของบุคคลนั้น ก็เป็นการดำเนินชีวิตของผู้ที่เกี่ยวข้องกับผู้ที่มีบุญคุณมีความหวังดีต่อตนเอง นั้นบนโลกใบนี้เราสามารถเลือกที่จะดำเนินชีวิตได้ ว่าเราจะเลือก ใครมาเป็นศัตรูของเราหรือเราเลือกที่จะเป็นศัตรูของใครก็ได้ ตรงกันข้ามเราสามารถเลือกที่จะเป็นมิตร หรือเลือกมิตร ที่เราจะคบหาก็ได้ ฉะนั้นมันอยู่ที่เราทั้งสิ้น และการที่ใครคนใดคนหนึ่งจะเกิดในตระกูลสูงได้นั้นไม่ใช่อยู่ที่ว่า เกิดจากความชอบใจของคนคนหนึ่งแล้วก็ให้คนนี้เกิดในตระกูลสูง หรือไม่ชอบใจใครคนใดคนหนึ่งก็จับให้บุคคลนั้นไปเกิดในตระกูลต่ำก็ไม่ใช่ ดังนั้นการที่ พระผู้มีพระภาคเจ้าของเราได้เกิดในตระกูลสูง ก็ด้วยบุญกุศลที่พระองค์ได้เคยสั่งสมมาแต่อดีต จึงทำให้พระองค์ได้เกิดในตระกูลกษัตริย์ ซึ่งได้การยอมรับของบุคคลในยุคนั้นสมัยนั้น ว่าเป็นตระกูลที่เลิศเป็นตระกูลที่สูงสุด พระสัมมาสัมพุทธเจ้าของเราตอนที่เป็นพระโพธิสัตว์ก็ได้รับการยกย่อง จากบุคคลทั้งหลาย ว่าเป็นผู้ที่มีความรู้ความสามารถสูงสุด เมื่อพระองค์สละเพศของฆราวาสออกบวชเป็นบรรพชิต พระองค์ก็ตรัสรู้เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าก็เป็นบุคคลผู้เลิศที่สุดในโลกไม่ว่าจะเป็นใน มนุษย์โลกเทวโลกพระองค์ก็เป็นผู้ที่ไม่มีใครเสมอเหมือน การที่เกิดในตระกูลสูงด้วยอำนาจของกรรมที่เคยทำไว้ในกาลก่อน แต่การที่จะบรรลุเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าก็อาศัยบารมีที่สั่งสมและมีการเจริญเหตุณปัจจุบันก็คือการเจริญวิปัสสนาจนกระทั่งบรรลุเป็นพระอริยบุคคลไปตามลำดับเมื่อเป็นพระอรหันต์ พระองค์ก็เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเป็นผู้ตรัสรู้ชอบด้วยพระองค์เองไม่มีใครเป็นอาจารย์ นั้นการเกิดขึ้นในตระกูลสูงด้วยอำนาจของกรรมที่ทำไว้ แต่การที่จะได้เป็นบุคคลพิเศษอย่างพระสัมมาสัมพุทธเจ้าก็ต้องอาศัยความเพียร อาศัยสติปัญญาในการเจริญภาวนา นั้นเราสามารถที่จะพัฒนาตนเองได้ ในฐานะที่จะทำให้เราเป็นจากปุถุชนสู่ความเป็นพระอริยะ เราต้องขวนขวายด้วยตัวเราเอง ส่วนการที่เราจะเกิดในตระกูลสูงเราก็ต้องขวนขวายก็ต้องพยายาม อย่างน้อยที่สุดณปัจจุบันต้องรู้จักให้เกียรติคนอื่น ทุกวันนี้นะกระแสสังคมเป็นไปกับสื่อโซเชียลสื่อ อิเล็กทรอนิกส์ต่างๆมากมาย บางคนกระทำกรรมโดยการไม่ให้เกียรติบุคคลอื่น ภาษาที่เรามักจะ คุ้นชินก็คือดูหมิ่นเหยียดหยามบูลลี่บุคคลอื่น และในคราวที่มีการกระทำอย่างนี้อยู่จิตใจของบุคคลนั้น ไม่ได้ยกย่องคนอื่นให้อยู่ในฐานะที่คนยกย่อง บางครั้งบางทีบุคคลผู้มีคุณ บุคคลเหล่านั้นก็กลับมองไม่เห็นคุณ อย่างในหลวงรัชกาลที่ 9 ที่เราได้เคยเห็น หรือได้ยินได้ฟังเกี่ยวกับพระราชกรณียกิจของพระองค์ ภาพที่จำขึ้นใจ ก่อนที่อาตมาจะได้มีโอกาสมาเรียน มาศึกษา พระธรรมวินัยเกี่ยวกับพระอภิธรรมบาลีอะไรต่างๆก่อนหน้านี้ก็มีโอกาสได้ เป็นพระนักเผยแผ่อยู่ ทำงานให้กับศูนย์ส่งเสริมพระพุทธศาสนาแห่งประเทศไทยวัดบวร ในคราวที่ไปอบรมในสถานที่ต่างๆกิจกรรมที่จัดให้นักเรียน ได้มีการระลึกนึกถึงก็คือ ชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ ก็มีการพูดถึงธรรมะพูดถึงความเป็นมาของประเทศให้เด็กไม่ว่าจะเป็นประถมมัธยมอุดมศึกษา หรือแม้แต่ผู้ที่มีความต้องการในการที่จะเข้าร่วมกิจกรรมในงานในการประพฤติปฏิบัติธรรม ก็จะมีการพูดให้เห็นความสำคัญของชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ หนึ่งในนั้นก็คือพระราชกรณียกิจของ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 โดยเฉพาะ การใช้สื่อในยุคสมัยก่อนกับสมัยนี้ไม่เหมือนกัน สมัยก่อนนี้มีเครื่องฉายโอเวอร์เฮดนะ และต้องเขียนมือ จะต้องมีแผ่นใสมาแล้วก็เขียนมือ ข้อความต่างๆก็จะต้องเขียนลงบนแผ่นใส ไม่มีจอโปรเจคเตอร์แบบปัจจุบัน ไม่มีเครื่องมือสื่อสารแบบปัจจุบัน ภาพก็ต้องเป็นภาพเป็นสีเป็นภาพใสๆหรือเป็นภาพที่วางแล้วก็มีเครื่องฉาย ภาพที่จะนำมาใช้คือภาพของในหลวงทรงงาน โดยเฉพาะภาพที่มีพระเสโทไหลออกจากพระนาสิกหรือว่าเหงื่อไหลออกจากจมูก ก็จะเป็นภาพที่นำมา บอกกล่าวให้บรรดานักเรียน ให้มีความรู้ความเข้าใจว่าบุคคลคนนี้เป็นใครบุคคลท่านนี้เป็นใคร โดยสอบถามนักเรียนเกี่ยวกับว่า เราเคยทำงานอะไรที่เหน็ดเหนื่อยบ้างหรือไม่ ในคราวที่เราทำงานแต่ละครั้งแต่ละครั้งเราเคยเสียเหงื่อบ้างหรือไม่ เด็กนักเรียนแต่ละคนก็จะตอบว่าเคย และเราเคยทำงานเสียเหงื่อให้กับใครบ้าง ให้กับพี่กับน้องกับพ่อแม่ปู่ย่าตายายกับคนในครอบครัวกับคนในสังคม เราเคยทำบ้างหรือไม่เราเคยรู้สึกเหน็ดเหนื่อยอย่างนั้นบ้างหรือไม่ นักเรียนบางคนบางท่านก็บอกว่าไม่เคย บางคนบางท่านก็บอกว่าเคย ในคราวที่เรา ทำงานหรือทำอะไรก็ตามกิจกรรมใดๆก็ตามที่มีการเสียเหงื่อ หรือเสียพละกำลังออกไป แต่เราทำเพื่อประโยชน์กับบุคคลอื่น แต่บุคคลคนนั้นอาจจะมีความเกี่ยวข้องกับเราในฐานะ พ่อแม่พี่ป้าน้าอาเพื่อนฝูงหรือคนในสังคม แต่มีบุคคลคนหนึ่ง เสียหยาดเหงื่อ ของพระองค์เพื่อประสบนิกรของไทยทั้งแผ่นดิน แล้วก็วางภาพ ที่มีพระเสโทไหลออกจากพระนาสิกของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 และก็พูดถึงความเป็นมาเป็นไปเกี่ยวกับพระราชกรณียกิจของพระองค์ แล้วก็ให้นักเรียนได้มีการจัดกิจกรรมรำลึกถึงคุณของ ชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ นะครับนานมาแล้วนะโยมนะตั้งแต่ปี 2541 41 42 43 ทำอยู่ 3 ปี หลังจากนั้นก็เลิกอบรมก็มาเรียนอภิธรรม หลังจากเรียนอภิธรรมแล้วก็มีโอกาสมาอยู่ที่วัดเขาสนามชัย แล้วก็ไม่เคยกลับไป งานทำงานอบรมในลักษณะเช่นนั้นเป็นระยะเวลานาน อันนี้ก็นำมาบอกกล่าวให้เห็นว่าการที่ใครคนใดคนหนึ่งจะเกิดในตระกูลสูง ไม่ใช่เกิดมาด้วยอำนาจของอะไรอย่างใดอย่างหนึ่งเว้นเสียไปจากกรรมแล้วนี่เป็นไม่มี งั้นในวันนี้ก็จะนำข้อความที่เกี่ยวข้องกับบุคคลผู้เกิดในตระกูลสูงมากล่าวให้ญาติโยมทั้งหลายได้ฟัง เป็นข้อความที่พระผู้มีพระภาคเจ้าของเราได้ตรัสกับมานพชื่อว่าสุภมานพ มีข้อความตอนหนึ่งว่า มานพบางคนบุคคลบางคนในโลกนี้เป็นสตรีก็ตามบุรุษก็ตามเป็นคนกระด้างเย่อหยิ่ง ไม่กราบไหว้คนที่ควรกราบไหว้ไม่ลุกรับคนที่ควรลุกรับ ไม่ให้อาสนะแก่คนที่สมควรแก่อาสนะ ไม่ให้ทางแก่คนที่สมควรแก่ทาง ไม่สักการะคนที่ควรสักการะ ไม่เคารพคนที่ควรเคารพไม่นับถือคนที่ควรนับถือไม่บูชาคนที่ควรบูชา เบื้องหน้าแต่ตายเพราะกายแตกเขาย่อมเข้าถึงอบายทุคติวินิบาตนรกเพราะกรรมนั้นอันเขาให้บริบูรณ์ยึดมั่นแล้วอย่างนั้น หากเบื้องหน้าแต่ตายเพราะกายแตกไม่เข้าถึงอบายทุคติวินิบาตนรก ถ้ามาเป็นมนุษย์เกิดณที่ใดๆในภายหลัง จะเป็นคนเกิดในสกุลต่ำมานพ ข้อที่บุคคลเป็นคนกระด้างเย่อหยิ่งไม่กราบไหว้คนที่ควรกราบไหว้ ไม่ลุกรับคนที่ควรลุกรับไม่ให้อาสนะแก่คนที่สมควรแก่อาสนะ ไม่ให้ทานแก่คนที่สมควรแก่ทาน ไม่สักการะคนที่ควรสักการะ ไม่เคารพคนที่ควรเคารพไม่นับถือคนที่ควรนับถือไม่บูชาคนที่ควรบูชานี้เป็นปฏิปทาเป็นไปเพื่อเกิดในสกุลต่ำฉะนั้นทุกวันนี้บางคนบางท่าน กำลังดำเนินปฏิปทาเพื่อเป็นไป ในการเกิดในสกุลต่ำบางคนเป็นเศรษฐีนิยมนะมีทรัพย์มากรวยเป็นร้อยล้านพันล้านหมื่นล้านแสนล้าน แต่ ทำปฏิปทาที่จะเป็นเหตุให้ตนไปเกิดในตระกูลต่ำเงิน ไม่ว่าจะมีมากมายขนาดไหนก็ตามมีเป็นร้อยล้านพันล้านหมื่นล้านแสนล้านแต่เมื่อบุคคลคนนั้นตายจากโลกนี้ไป เงินเหล่านั้น ไม่ได้ติดตามบุคคลนั้นไป ไม่ได้เชิดชูบุคคลนั้นให้เกิดในตระกูลสูงให้เกิดในตระกูลที่ร่ำรวยแต่อย่างไร เพราะว่าการกระทำของเขาขัดแย้งต่อปฏิปทาที่จะทำให้เกิดในตระกูลสูง นั้นบางคนก็กำลังประพฤติปฏิบัติปฏิปทาเพื่อให้เกิดในสกุลต่ำโดยเฉพาะการดูถูกเหยียดหยามบุคคลอื่น ยกตัวอย่างในหลวงรัชกาลที่ 9 ก็เป็นบุคคลที่ ทรงคุณประโยชน์ทำคุณประโยชน์มากมายแต่ก็มีบางคนบางท่านอาจจะไม่เห็นคุณของพระองค์ ไม่เห็นคุณก็ไม่เป็นไรแต่ไม่เห็นคุณแล้วก็มีการดูถูกเหยียดหยามพระองค์โดยประการต่างๆอันนี้ก็น่ากลัวว่า ปฏิปทานั้นอาจจะเป็นเหตุให้บุคคลคนนั้นไปเกิดในตระกูลต่ำก็ได้ ตามที่พระองค์ได้ตรัสแสดงไว้ พระองค์ตรัสอีกว่ามานพบุคคลบางคนในโลกนี้เป็นสตรีก็ตามบุรุษก็ตามเป็นคนไม่กระด้างไม่เย่อหยิ่ง กราบไหว้คนที่ควรกราบไหว้ นี่สำคัญนะ เด็กบางคนสมัยนี้เลิกที่จะกราบพ่อแม่ก็งงกับชีวิตของเขาเหมือนกัน ว่าทำไมเขาถึงไม่กราบอาจจะเป็นเพราะว่า ฟัง คนที่มีชื่อเสียง คนที่อยู่ในคราบของบัณฑิตแต่ไม่ใช่บัณฑิต พูดบอกกล่าวให้ เห็นโทษของผู้ที่มีคุณว่าบุคคลผู้เป็นพ่อเป็นแม่ไม่มีบุญคุณทำให้เราเกิดมาเราก็ไม่ต้องไปกราบไหว้ไม่ต้องไปเคารพสักการะอะไร เนี่ยอันนี้ก็เป็นการสอนที่ทำให้เสียประโยชน์กับผู้สอนเสียประโยชน์กับผู้ที่ประพฤติปฏิบัติตาม แต่พระองค์ก็ตรัส ให้เราได้เห็นว่าบุคคลที่กราบไหว้คนที่ควรกราบไหว้ลุกรับคนที่ควรลุกรับให้อาสนะแก่คนที่สมควรแก่อาสนะ ให้ทานแก่คนที่สมควรแก่ทานอันนี้สำคัญนะโยมนะเวลาที่พระเดินไปเนี่ยเมื่อก่อนเวลาที่พระเดินไปโยมคนไหนใส่หมวกถอดหมวก ขี่จักรยานอยู่ลงจักรยาน กำลังถ้าจะเดินสวนทางพระหลบหยุดแล้วก็หลบหลีกทางให้ สมัยนี้เป็นยังไง โยมก็คงจะไม่ทราบว่าโยมไม่ใช่พระแต่พระจะรู้เลยโยมต้องหลีกนะโยมนะไม่หลีกชนไม่หลีกชนเขาอยากจะรู้ว่าพละกำลังของเขากับพละกำลังของพระใครจะแข็งแรงกว่ากัน ชนก็ล้มเท่านั้นนะพระก็ต้องหลบโยม ตามคิวรถตามสถานที่ต่างๆที่พระจะต้องเดินทางไปเช่นจะไปขึ้นรถทัวร์ไปขึ้นรถไฟไปขึ้นรถเมล์ต้องหลบเอาโยม สมัยก่อนเนี่ย ญาติโยมจะหลบให้พระสมัยนี้ พระจะต้องหลบให้ญาติโยม บางคนบางท่านก็ยังมีความรู้ความเข้าใจความเคารพที่สืบทอดมาเข้าวัดเข้าวาฟังธรรมอยู่บ่อยๆแบบนี้ก็มีอยู่ แต่คนที่เขาไม่เห็นความสำคัญ ไม่เห็นว่าพระ มีคุณอย่างไรหรือ มีเป็นบุคคลที่เราจะต้องประพฤติปฏิบัติอย่างไรเขาก็เริ่มไม่เคารพอันนี้ก็เป็นเรื่องปกติ ทำไมจึงบอกว่าเป็นเรื่องปกติเมื่อใดก็ตามที่ใจของเราไม่มีคุณธรรม ใจที่ไม่มีคุณธรรมจะทำความเป็นปกติในลักษณะเช่นนี้ให้เกิดขึ้น ไม่ใช่ว่ามันแปลกใหม่นะโยมนะมันเป็นเรื่องปกติของคนที่ไม่มีคุณธรรมกล่าวคือไม่มีความเคารพเขาจะทำแบบนี้แหละ ถ้าหากว่าคนที่ไม่มีความเคารพแต่แสดงออก ให้คนอื่นเห็นว่าตนเองมีความเคารพอันนั้นก็เป็นการแกล้งทำก็ไม่ได้บุญแต่อย่างไร ดังนั้นพระองค์ตรัสอีกว่า บุคคลให้ทานแก่คนที่สมควรแก่ทานสักการะคนที่ควรสักการะเคารพคนที่ควรเคารพนับถือคนที่ควรนับถือบูชาคนที่ควรบูชา เบื้องหน้าแต่ตายเพราะกายแตกเขาย่อมเข้าถึงสุคติโลกสวรรค์เพราะกรรมนั้นอันเขาให้บริบูรณ์ยึดมั่นแล้วอย่างนั้น หากเบื้องหน้าแต่ตายเพราะกายแตกไม่เข้าถึงสุคติโลกสวรรค์ ถ้ามาเป็นมนุษย์เกิดณที่ใดๆในภายหลังจะเป็นคนเกิดในสกุลสูงเกิดในตระกูลสูง คนก็ เคารพกราบไหว้บูชายกย่องสรรเสริญ พระองค์ตรัสอีกว่ามานพข้อที่บุคคลเป็นคนไม่กระด้างไม่เย่อหยิ่งกราบไหว้คนที่ควรกราบไหว้ ลุกรับคนที่ควรลุกรับให้อาสนะแก่คนที่สมควรแก่อาสนะให้ทานแก่คนที่สมควรแก่ทานสักการะคนที่ควรสักการะเคารพคนที่ควรเคารพนับถือคนที่ควรนับถือบูชาคนที่ควรบูชานี้เป็นปฏิปทาเป็นไปเพื่อความเป็นผู้มีสกุลสูง อย่างเช่นที่ ญาติโยมทั้งหลายหลายคนหลายท่านพอเห็นบุคคลใดก็ตามที่มีอายุมากกว่าเรา เราก็ให้ความเคารพเห็นพระภิกษุสามเณรหรือนักบวชเราก็ให้ความเคารพอย่างนี้แหละเป็นปฏิปทาเป็นไปเพื่อความเป็นผู้มีสกุลสูง แม้เราไม่ได้ตั้งใจว่าขอให้เราเกิดในตระกูลสูงแต่ปฏิปทานั้นมันเป็นเหตุเป็นปัจจัยที่ทำให้เราเกิดในตระกูลสูงเราก็เกิดในตระกูลสูงเอง แล้วเกิดในตระกูลสูงมันมีประโยชน์อย่างไร มีประโยชน์ในการทำการใหญ่อยู่ มีประโยชน์นะชักชวนบุคคลอื่นก็เป็นคนที่มีกำลังในการชักชวน อย่างเช่น พระเจ้าพิมพิสาร ตอนไปฟังธรรมในสำนักของพระผู้มีพระภาคเจ้าที่สวนตาล พาบริวารของพระองค์ไปเป็นแสนๆนะโยมนะ แต่ละคนแต่ละคนเนี่ยไป ทำไมไปพระราชา ไปพระราชามีอำนาจในการปกครองตนเองก็พลอยไปกับพระราชา แต่ในคราวที่ฟังธรรมอยู่แต่ละคนแต่ละคนนั้นต่างได้รับประโยชน์ เมื่อฟังธรรมในสำนักของพระผู้มีพระภาค ได้ยินได้ฟังธรรมแล้วก็เกิดความเข้าใจเจริญ สมณธรรมบรรลุเป็นพระอริยบุคคลเป็นพระโสดาบัน ก็ทำให้ได้รับประโยชน์ นั้นคนที่เกิดในตระกูลสูงก็เป็นที่เกรงอกเกรงใจของบุคคลอื่น ถ้าจะทำกิจการงานใดก็ตามก็สำเร็จได้โดยง่าย ผู้คนก็ให้ความเคารพยกย่อง เราจะทำดีก็ได้จะทำชั่วก็ได้อยู่ที่การเลือกทีนี้เกิดในตระกูลสูงทำชั่วก็ได้นะ เกิดในตระกูลสูงทำดีก็ได้ฉะนั้นเหตุปัจจัยเก่า ก็จะสนับสนุนให้เกิดในตระกูลที่สูงแต่เมื่อเกิดมาแล้ว บุคคลคนนั้นก็ต้องอาศัยกัลยาณมิตรนั่นแหละเป็นผู้แนะนำอีกเพราะไม่อย่างนั้นถ้าเกิดในตระกูลสูงแล้วคบปาปมิตรก็อาจจะเป็นเหตุทำบาปอกุศลได้เหมือนอย่างพระเทวทัต ที่ไปยุยงพระเจ้าชาติศัตรูพระเจ้าชาติศัตรูเนี่ยเกิดในตระกูลสูงแต่เพราะอาศัยปาปมิตรจึงทำให้พระองค์ได้ปลงพระชน มายุคของ บิดาของพระองค์ นั้นการที่เราท่านทั้งหลายได้มีโอกาสเจริญกุศลในแต่ละวันแต่ละวัน มีความเคารพนับถือกันตามสมควรแก่ฐานะโอกาส ก็ถือว่าเราท่านทั้งหลายได้ทำปฏิปทาที่จะทำให้เราเกิดในสุคติภพเกิดในตระกูลสูงมีโอกาสที่จะได้ยินได้ฟังธรรมของบัณฑิตทั้งหลาย นั้นก็ขอให้เราท่านทั้งหลายมีใจยินดีในการเจริญกุศลให้มีความเคารพซึ่งกันและกัน ในฐานะที่เราอยู่ในสังคมโลกใบนี้เคารพในฐานะที่เรามีความเกี่ยวข้องกันจะในฐานะใดฐานะหนึ่งก็ตามเมื่อเรามีความเคารพซึ่งกันและกัน สันติสุขก็จะเกิดขึ้นในสังคมนั้นๆเมื่อสันติสุขเกิดขึ้นโอกาสที่เราจะเจริญกุศลได้สะดวกก็เป็นไปโดยง่ายนั้นในวันนี้ก็ขออนุโมทนาในกุศลเจตนาของญาติโยมสาธุชนทุกคนทุกท่านที่ได้ขวนขวายเจริญกุศลคุณงามความดีให้เกิดขึ้นในจิตในใจ ก็ขอให้บุญกุศลที่ญาติโยมทั้งหลายตั้งใจกระทำไว้ด้วยดีเหล่านี้จงเป็นเหตุเป็นปัจจัยญาติโยมทั้งหลาย มีความสุขความเจริญภายใต้ร่มเงาของพระพุทธศาสนา มีความสุขความเจริญในการดำเนินชีวิตจนกว่าจะถึงความพ้นทุกข์บรรลุมรรคผลนิพพานด้วยกันทุกคนทุกท่านเถิด
สาธุสาธุสาธุ
ต่อไปตั้งใจ อุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้กับญาติทั้งหลายสรรพสัตว์ทั้งหลาย อิทังเม
อิทังเม
ญาตินันเจวะ
ญาตินังเจวะ
สัพพสัตตานันจะ
สัพพสัตตานันจะ
โหตุ
โหนตุ
สัพเพปิเต
สัพเพปิเต
อิมัง
อิมัง
ปุญญปติง
ปุญญาปติง
ลัทธานะ
ลัทธานะ
สุขิตาโหนตุ
สุขิตาโหนตุ
ขอบุญนี้
ขอบุญนี้
จงสำเร็จ
จงสำเร็จ
แก่ญาติทั้งหลาย
แก่ญาติทั้งหลาย
ของข้าพเจ้า
ของข้าพเจ้า
และจงสำเร็จ
และจงสำเร็จ
แก่สรรพสัตว์ทั้งหลาย
แก่สรรพสัตว์ทั้งหลาย
ขอให้ท่านเหล่านั้น
ขอให้ท่านเหล่านั้น
เมื่อได้รับส่วนบุญนี้แล้ว
เมื่อได้รับส่วนบุญนี้แล้ว
จงมีความสุข
จงมีความสุข
โดยทั่วกันเทอญ
โดยทั่วกันเถิด
สาธุสาธุสาธุ